ค่ะท่านผู้ชมรายการว2 ว8ทันเหตุทั่วไทยนะคะวันนี้ก็คือแปลกหูแปลกตานะคะที่มีพี่ๆนะคะมาจากกู้ชีวิตวชิระพยาบาลเนี่ยมานั่งกับดิฉันนะคะซึ่งท่านแรกก็คือคุณสมชายจำปาป่านะคะวชิระพยาบาลเป็นหัวหน้าฐานนะคะบัญชาการฐานอยู่ที่รหัส 4601 อยู่ที่อะไรนะคะลืมละ
ต่อข้าวสารครับ
ตรอกข้าวสารลืมอยู่หน้าสน.ชนะสงครามนะคะตรอกข้าวสารนะคะส่วนอีกท่านก็คือคุณอาทิตย์พรชัยนะวชิระพยาบาล
ใช่ครับ
5102 นั่นเองซึ่งเป็นรองหัวหน้าจุดนะคะและตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะซึ่งเราจะภูมิใจนำเสนอมากนะคะก็คือคุณอลิสาหนองคูน้อยวชิระพยาบาล 5124 นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะถามพี่ก่อนเลยดีกว่าเนื่องจากที่ท่านเป็นผู้หญิง กรณีที่เป็นอาสาสมัครที่เข้ามาในจุดหนึ่งนี้นะคะแล้วก็ การทำงานดังกล่าวเนี่ยถ้าเราจะเสียเปรียบอะไรกับผู้ชายไหมวันนี้วันสตรีแห่งโลกพูดได้เลยวันสตรีสากลพูดได้เลยค่ะ ค่ะ สามารถพูดได้เลย
ค่ะ
เรื่องอื่นใจสู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะว่าเต็มร้อยอยู่แล้วว่า ในโซนนี้เข้ามานานหรือยังคะ
ก็3 ปีอะค่ะ
โอ้เกือบไล่ๆกับพี่อาทิตย์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่จุดไหนคะ
ก็อยู่จุดเดียวกับคุณอาทิตย์พรชัยค่ะ5102ที่อนุสาวรีย์อะค่ะ
อนุสาวรีย์นะคะก็คือด้วยของโซนนั้นมันมีเหตุค่อนข้างบ่อยนะคะอนุสาวรีย์ก็อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นอนุสาวรีย์ชัยไม่ใช่นะคะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะแล้วก็ในโซนนี้ท่านก็ผ่านการอบรมมาด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ผ่านมาเบื้องต้นค่ะ
แล้วแบ่งเวลายังไงคะในการทำงานด้วยทำงานบ้านเป็นแม่บ้านด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะเป็นแม่บ้านค่ะ
เอาเป็นแม่บ้านด้วยนะคะแล้วแบ่งเวลาไงคะไปออกจุดตอนไหน
ก็ส่วนมากจะออกเป็นช่วงกลางคืน ค่ะเพราะว่าช่วงหัวค่ำอะค่ะ ก็ถึงประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะมันไม่ได้ ฟิกนะคะว่าจะต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียวผู้หญิงก็ทำได้นะคะอันนี้วันนี้เป็นสตรีสากลค่ะแห่งโลกเลยนะคะไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียววันนี้ก็คือที่เรานำเสนอก็คือว่าท่านก็เป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นคุณแม่บ้านด้วยแล้วก็ได้มาออกเหตุด้วยนะคะกรณีที่ มีเหตุก็สามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณผู้ชายได้ไม่ว่าแรงเราจะมีเท่าไหร่เต็มใจเต็มที่เลยนะคะเพราะว่า ในลักษณะของการที่จะออกเหตุเนี่ย การออกเหตุนะได้ ไม่แบ่งแล้วค่ะว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะก็คือสามารถทำอะไรได้ก็หยิบจับหมดเลยนะคะก็อันนี้ก็ดีไปอย่าง ขอเรียนเชิญนะท่านใดที่เป็นท่านหญิงและคิดว่าการที่เราเป็นผู้หญิงไม่สามารถทำเหมือนกับของคุณผู้ชายเขาได้เนี่ยทำได้นะคะอันนี้คุณอลิสาเขา พิสูจน์มาแล้วนะคะว่าทำได้นะคะก็แล้วคุณพ่อบ้านล่ะคะถามนิดนึงขอโทษนิดนึงค่ะถามขออภัยค่ะ คุณพ่อบ้านว่าไงมั่ง
ก็ไม่ว่าอะไรค่ะ
อ๋อก็สนับสนุนเหมือนกัน
ก็คือ อีกอย่างหนึ่งเราก็ เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็อะไรเงี้ยค่ะก็คืออยู่ที่ความชอบแล้วก็ใจของเราด้วยอะค่ะ
ใจเราเกินร้อยนะอันนี้มันเนี่ย
ค่ะแต่ว่าก็คือในเรื่องการไปเนี่ยก็คือก็แล้วแต่เราสะดวกบางวันเราอาจจะไปแต่บางวันเราอาจจะไม่ได้ไปอะค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อค่ะค่ะแล้วก็ ถามทั้งสามแล้วนะอันนี้ก็คือการทำงานมีผลเสียกับการ การออกเหตุเนี่ยมีผลเสียกับการทำงานอะไรมั่งไหมอันนี้ของคุณอลิสาตอบแล้วอาเชิญพี่อาทิตย์ก่อนค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ก็ไม่มีผลเสียครับเพราะเราชอบอยู่แล้วเต็มใจที่จะทำ
โอ้เต็มใจทำนะคะเพราะไม่เกี่ยวกันเลยเพราะว่าเราใช้เวลาช่วงของช่วงเย็นที่เราหมดภารกิจแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวกันนะแล้วของพี่ทำเต็มฟูลเลยไหมคะหรือว่า
อ๋อไม่ครับผมมีอาชีพเสริมครับ
อ๋อเป็นมีทำอาชีพอื่นด้วยอาชีพอะไรขออภัยขอนิดอันนี้หนึ่ง
ก็ เป็นหมอดูครับ
อ๋อเป็นหมอดูด้วยนะคะจุดอยู่ที่ไหนเผื่อท่านผู้ชมเขาจะเป็นลูกค้าอยู่
อ๋อ อ๋อ ขอแนะนำตัวแล้วกันผมเป็นหมอดูอยู่ในวังสวนกุหลาบครับเป็นของพราหมณ์ครับพราหมณ์ในวังครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อเป็นพราหมณ์นะคะ
เป็น C3 ครับเรียก C3 ของพราหมณ์ตำแหน่งของพราหมณ์ครับ
โอ้ค่ะค่ะ โอ้โหด้วยความยินดีเลยที่ได้
ครับ
รู้จักหลายๆอย่างทั้งทำวชิรพยาบาลด้วยนะกู้ชีวิตวชิรพยาบาลด้วยแล้วก็เป็นพราหมณ์นะคะเป็นพราหมณ์อันนี้ เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์ก็ได้นะคะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้เดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็โทรศัพท์มาถามดิฉันนะเดี๋ยวฉันขอคิวแรกค่ะเพราะสนใจด้วยนะคะอันนี้ พี่ทรายค่ะคนนี้คือเขาในนามเรียกกลุ่มพี่ทรายอะไรนะบอกก่อน
อ๋อทรายครับชื่อทรายธรรมดาครับผม
ในกลุ่มเนี่ยที่น้องๆเรียกทรายเลยนะคะ
จะเรียกว่าทรายครับเรียกว่าทราย ครับแต่ว่าไหนอารมณ์ดีก็จะกลายเป็นทรายคุณแม่ขอร้องอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะท่านผู้ชมก็คือ
จะเป็นอย่างนี้มากกว่าครับ ครับ
ในวงการน้องๆนะคะที่อยู่ในจุดของเขาเนี่ยเขาก็เรียกว่าพี่ทรายอะนะคะก็คือคุณสมชายนั่นเองแต่นี้บางทีบางอารมณ์น้องๆเขาก็จะอาจจะมีเล่นเล่นมั่งเพราะว่าเราไม่ได้เคร่งเครียดอะไรเนาะ
ครับ อาจจะเล่นกันครับเล่นกันนะครับ ครับ
ค่ะแล้วการที่ เข้ามา มีความรู้สึกว่าเราได้ทำประโยชน์ณตรงจุดนี้เนี่ยบางทีมันก็จะต้องมีความท้อมั่งเหมือนกันอย่างกรณีที่เวลาเรารถเรา
ครับ ครับ
กำลัง นำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ครับ อันนี้เจอบ่อยมาก
เจอบ่อยไหมแล้วจะขอร้องยังไงท่านผู้ชมเชิญเลยค่ะ
บ่อยมากครับ คือจริงๆแล้วเครื่องหมายไฟก็บอกแล้วว่าคือการขอร้อง
ค่ะ
คำว่าไฟสีฟ้าแปลว่าบ่งบอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
หรือเราความเมตตาสีฟ้าคือความเมตตาอยู่แล้วครับ
อืม
ส่วนสีแดงแปลว่าฉุกเฉินครับ
อ๋อ
สองไฟนี้ก็บ่งบอกถึงว่าเราขอทางคุณแล้ว
ค่ะ
ด้วยบางทีคนเขา ไม่เคยเขาจะมองไม่มองกระจก
ใช
จะฟังเสียงบางคนก็มีบางคนก็ฟังเสียงไม่มองกระจกก็มีครับแล้วแต่อารมณ์ของแต่ละคนขับรถกรุงเทพจะเป็นอาการอย่างนี้เราก็จะพูดใหม่ว่าขอเส้นทางขอเดินทางขอผ่านทางจะมีเสียง
อืม อ๋อเหรอเหรอ อืม อ๋อเนี่ย มันมีพูดอยู่ในรถอยู่แล้ว
มีเครื่องครับมี mobile ครับจะเป็น
อ๋อ
mobile ติดเสียงก็ติดระบบเสียงในตัวเลยครับ
อืมแล้วในโซนของรถเนี่ยนะคะ
ครับผม
ข้างในรถเนี่ยมันจะมีวิทยุสื่อสารอยู่แล้วใช่ไหมทั้งเครื่องแดงเครื่องดำเลยไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ เอาผมใช้เครื่องดำไม่ใช่เครื่องแดงครับ
อ๋อไม่ใช่
ผมใช้เครื่องแดงไม่ได้ครับเพราะเราบรรจุเป็นพยาบาลจะใช้เครื่องแดงไม่ได้
อ๋อ อ๋อ ถ้าบรรจุเดี๋ยวนิดนึงนะคะถ้าในการบรรจุแล้วเนี่ย
ครับผม ของข้าราชการครับ
ของข้าราชการที่อันนี้
ต้องใช้เครื่องดำอย่างเดียวครับ
อ๋อต้องใช้เครื่องดำอย่างเดียวแล้วในโซนของ
ครับผม
จะถามอีกนิดนึงนะคะสำหรับในโซนของ วชิระพยาบาลนะคะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะวิทยุสื่อสาร
ครับผม
เราจะต้องให้ หมอใหญ่ท่านเซ็นให้ก่อนใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่ครับมีใบอนุญาตการใช้งานการเสียงว่าไม่ใช้ในนอกหน้าที่ถ้านอกหน้าที่ต้องถอดวอลออกถอด
นี่แหละค่ะ ค่ะว่า
เครื่องถอดแบตเตอรี่นี่เราจะรู้กันครับจะรู้กันด้วยว่าต้องถอดแบตเตอรี่ออกถอดสิ่งของออกจะต้องไม่โชว์จะต้องปิดไว้
อืม อืม
อย่าไปให้เขาเห็นว่าเพราะว่า
ไม่ใช่พกกากันไม่ใช่
ตามกฎหมายมันก็ผิดอยู่ครับแต่ว่าเขาอนุโลมให้กับอาสาสมัครที่ใส่ในเครื่องแบบ
อ่ะ ที่ต้องใส่นี่ต้อง
ถูกต้องครับ
นี่เนี่ยแหละเครื่องแบบอย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับผมถูกต้องครับ
แต่ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วเอาไปพกแล้วเปิดเสียงดังลั่นโชว์สาว
ครับผม ครับผมใช่ครับโทษ
ผิดนะคะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะโทษหนักเลยนะคะเหมือนพกปืนเลยนะ
ครับผมโทษหนักด้วย โทษหนักเท่ากับ ครับผมใช่ครับโทษเท่าปืนเลยครับ
อ่ะยังไงก็ต้องฝากไว้นี้สำหรับค่ะน้องที่เป็นอาสาใหม่นะคะอย่าลืมนะอย่าโชว์สาวเลยค่ะเพราะว่ามันอันนี้เราเอาไว้ใช้ในการที่
ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในจำฉุกเฉินหรือจำเป็นในการที่จะประสานงานกับทางแม่ข่ายนะคะว่ามีเหตุตรงนู้นนี่นั่นจะได้ประสานงานได้ไม่ใช่ไปโชว์สาวแล้วค่ะเพราะเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วงนี้เขากวดขันด้วยนะเนื่องจากว่ามีกรณีหลายอย่างที่นำไปใช้ที่ผิดประเภทและผิดวิธีแล้วก็ผิดที่ผิดทางไม่มีใบอนุญาตเนี่ยไม่ได้นะคะแต่ในโซนของวชิระกู้ชีวิตวชิระพยาบาลเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็ต้องให้คุณหมอใหญ่นะคะเซ็นเพื่อที่จะเครื่องดังกล่าวเนี่ย ใช้ในงานได้ถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่โดนไม่ได้ ในโซนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะ จับได้นะคะอันนี้ต้องฝากบอกน้องๆนิดนึงนะคะแล้วก็ช่วงที่ถามอีกนิดนึงด้วยกันในช่วงที่กปปส.ที่จุดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะกับเหตุการณ์ ที่ผ่านมาเราแบ่งการปฏิบัติงานยังไงรบกวนนิดนึงทั้งสองท่านเลย
เอาเป็นผมก่อนแล้วเป็นพี่ก่อน
เป็นพี่ก่อนเลย
ผมคือหน่วยเหมือนกองทหารกองหน้าครับเป็นหน่วยที่ ฉุกเฉินรับและออกพี่เขาเป็นหน่วยส่งครับผม
อืม อืม หมายความว่าไงคะ
ก็คือเขาเรียกว่า ฉุดดึงหรือเรียกง่ายๆภาษาศัพท์เรียกว่าฉุดดึงก็เหมือนว่าผมเป็นหน่วยที่เอาคนป่วยออกมาให้ได้เร็วที่สุด
ค่ะ อ๋อค่ะ
และพี่ก็เป็นคนส่งให้เร็วที่สุดเพื่อจะส่งโรงพยาบาลแล้วรถฉุกเฉินย้าย
อ๋อก็ standby รอบนอกอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ถูกต้องครับครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ผมใช่ครับคือผมจะอยู่ในวงในเลยวงไปตามจี้เขายิงปุ๊บผมไปเลยยิงปุ๊บผมไปเลยครับแต่ตามอย่างนี้ติดประกบติดตัวเลยครับอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออยู่ใกล้ อืม อืม
คือคอยดูตรงที่จุดแรงๆก็จะมีการสื่อสารจากในทีมว่าตรงนี้จะแรงนะ
ค่ะ
ตรงนี้จะมีเมานะตรงนี้ถ้าเกิด
อืม
บังเอิญตรงจุดนั้นไม่มีแจ้งบอกแล้วเกิดบังเอิญเจอจริงๆก็ต้องไปตรงจุดนั้นครับก็จะมีการประสานงานบอกว่าพี่สายไปตรงนี้ดิตรงนี้มีเหตุนะ
อืม ค่ะ
จะมีการประสานวอจากทางโทรศัพท์มือถือหรือก็ไปทางสื่อสารแต่ว่าชั่วโมงนั้นก็มีแต่แค่วอในที่ติดต่อได้ครับ
โอ้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยในโซนของ บางทีอ่ะคนมันเยอะใช่ไหมคะแล้วก็ทีนี้เขาก็ตัดสัญญาณโทรศัพท์เลย
ครับผม อ๋อเขาจะรู้ครับเขาจะมีมารยาทในการคุยวอ
อ๋อ
ทุกคนต้องอบรมในการคุยวอหมดครับก็คือ
เอาค่ะ
จะมีการอบรมในการสอนในการเรียนรู้จากการบอกก่อนไม่คุณใช้ไม่ได้ครับ
เออนั่นน่ะสิ
ถ้าคุณไปใช้ซีซัวก็มีพวกแบบ อิจฉาออกโทรทัศน์บ่อยอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ
กดคีย์ค้างบางทีก็
อ้าวอ้าว
หลอกให้เราไปก็มีอันนี้ด้านนอกครับแต่ถ้า
โอ้ยอันนี้ต้องขอ
ครับผมแต่ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เขาจะรู้
ต้องขอ อืม
เขาจะไม่ยุ่งกับเราเลยเขาจะปล่อย
อืมอืม
ต่างคนต่างหน่วยงานทุกหน่วยงานจะมาลงหมดอย่างเช่น พวกพี่ตึงพวกพี่ร่วมๆเนี่ยเขาจะ
อ่า ก็สามารถที่ประสานงานกันอืม
ออกอ่ะเรารู้กันนะเราจะรู้กันนะ แต่พอไม่รู้จักกันเลยครับพอถึงเวลาเหตุการณ์จริงเขาจะกลายเป็นเหมือนเพื่อนกันเลยครับ
อืมนี่แหละค่ะคือน้ำใจเลย
ขอช่วยกันจะไม่ด่ากัน พวกพี่ตึงเนี่ยเขาก็จะคอยดูเอ้ยนี่เราช่วยกันนะเขาจะคอยบอกเราตลอดเวลาว่าอันนี้กรณีที่ว่าบางอย่างเราไม่เห็นเขาเห็นอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมอ๋ออ๋อค่ะ
พวกพี่ตึงพวกพี่ร่วมก็คอยสอนอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันครับ
อ่าท่านผู้ชมพี่ตึงก็คือมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะแล้วก็พี่ร่วมก็คือจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนั่นเองนะคะที่ทั้งสองทั้งหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เวลาที่มีเหตุจริงๆเนี่ยจะร่วมกันร่วมมือกันร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับเราจะเรียกอย่างนี้ครับง่ายๆครับครับ ครับผม ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวถามอีกนิดนึงของพี่ผู้หญิงของพี่อลิสานะคะ ในโซนของวิทยุสื่อสารกับผู้หญิง ตัวเองมีวิทยุสื่อสารด้วยใช่หรือเปล่า
มี
มีด้วยและได้ประสานงานด้วยใช่ไหมไมค์ขอรบกวนไมค์นิดนึงค่ะค่ะ เป็น ในโซนของวิทยุสื่อสารที่พี่อลิสาได้ใช้ ในการที่คุยพูดคุยผ่านวิทยุสื่อสารเนี่ยยากหรือง่ายคะบอกท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ ค่ะบอกนิดนึง
ก็ไม่ยากนะคะ
อ่ะ
แต่ว่าต้อง ใช้ความจำ
แล้วก็ ความชำนาญด้วยอะค่ะ
ค่ะก็คือใช้บ่อยๆ
ก็ค่ะใช้บ่อยๆแล้วก็เรียนรู้จากพี่ๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก็จะฟังรหัสวอได้เองถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะคือเป็นบางท่านก็อาจจะคิดว่าอู้ฉันเป็นผู้หญิงฉันจะจำไม่ได้ละค่ะว่า ภาษาวอเนี่ยเขาพูดอะไรไม่รู้ว10ว1วอะไรก็ไม่รู้ว4แล้วก็งงไม่สามารถที่จะจดจำได้มันใช้บ่อยๆแล้วเดี๋ยวจะจำได้เองนะคะและถ้าเกิดไปอยู่ร่วมกับพี่ๆอย่างพี่สายในประสบการณ์เยอะแล้วพี่อาทิตย์เนี่ยซึ่งประสบการณ์ก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะสอน ในนี้เขาเรียกว่าครูพักรักจำค่ะฟังบ่อยๆมันก็จะจำเองได้นะคะเนาะก็ในลักษณะนั้นแล้ว ในโซนของ เขาเรียกว่าการประชาสัมพันธ์ที่จะบอกให้น้องๆที่เป็นกู้ชีพกู้ภัยต่างๆในโซนที่จะเข้าไปช่วยแล้วเขาเรียกว่าเวลามีเหตุต่างๆเนี่ยมีการแย่งกันไหม ถามนี้ก่อน
อ๋อก็มีบ้างครับมีพวก แบบพวกพี่ๆเขาก็จะบอกอะแต่พวกน้องๆก็ด้วยสปีดลิ่ว่าไฟเลนสวยรถดีอุปกรณ์ครบแต่ไม่เป็นเลยก็มีครับ
อืม ค่ะ อ้าว
เจอเยอะครับ <laughs> แต่เราก็เฉยๆครับเราคิดว่าเขามีใกล้เข้าไปเพราะว่าเขาหน่วยงานใกล้กว่าเขาคนพื้นที่
โอ้จะเยอะเหมือนกันอย่างงั้น อืม ค่ะ
บางทีคือเราจะรู้ว่าเขาอยู่พื้นที่ใกล้กว่าหรือคล่องกับเราเราก็จะให้เขาไปครับมากกว่าครับ
อืม
ก็คือแบบว่า สมมุติว่าทั้งพวกเขาพวกพี่เขาอะพวกตึงพวกพี่ร่วมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาเขามาอย่างเงี้ยรถเรามีเขาก็ให้เราเรามีเราให้เขาตังค์ก็จะไปแย่งครับแต่เป็นอย่างนี้มากกว่า
อืม
ส่วนมากจะเป็นพวกแบบใหม่ๆมากกว่าครับใหม่ๆที่แบบว่าไม่รู้จักเราอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ อืมที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับเรา
ครับก็จะมา ใช่แต่ตอนนี้ก็รู้จักผมหมดแล้วครับเพราะว่าผมแจกของด้วย
<chuckles> แจกอะไรล่ะคะแจกอะไรอยากได้
ครับผมอาศัยว่า กระเป๋ายาครับกระเป๋ายาติดต่อได้ครับผมแจกกระเป๋ายาแต่ว่าไม่ได้เยอะครับเป็นบางหน่วยงานที่ขาดเหลือผมมีบอร์ดคอล่าอุปกรณ์ของให้พวกนี้เพราะ
โอ้ อืม อืม
รายได้ผมจากหมอดูก็จะมีซื้ออุปกรณ์พวกนี้สะสมไว้เอาไว้แจกเขามันคือการช่วยเหลือบุญอีกแบบอีกอย่างหนึ่งครับผม
อื ม อ๋อก็คือในลักษณะบุญต่อบุญนะ
ใช่ครับผมอย่างพี่
อืมก็คือได้ช่วยนั่นเอง
เขาก็จะเนี่ยผมขอแรงพี่ไปจำไปแจกของไปฉายหนังผมมีเครื่องฉายหนังเองครับตอนนี้
เอ้าโอ้
มีโรงฉายหนังด้วยตัวเองครับตอนนี้ครับ
ค่ะค่ะก็โอ้ส่วนมากก็จะอาจจะมาซื้อที่ร้านกวางแน่ๆเลยเป็นลูกค้าร้านกวางแน่เลยเนี่ยเคยเห็นอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับร้านกวางผมลูกค้าร้านกวางตั้งแต่เปิดร้านเล็กๆเลยครับ
โอ้ค่ะอยู่ที่บ้านหม้อใช่ไหม
มุงลวดประตูเหล็กครับใช่ประตูเหล็กอย่างนี้ครับลูกค้าครับ
อ๋อค่ะอ่ะคุณกวางดูอยู่ก็ดูนี่แหละลูกค้าประจำของท่านเลยนะคะคุณกวางค่ะคุณกวางอยู่เชียงใหม่นะคะตอนนี้
ครับผมครับผม ครับผม ก็ได้ส่วนลดจากท่านนะครับซื้อเยอะก็
อ๋อค่ะ
เมื่อลาสุดก็ 10ตัวท่านก็ลดให้เยอะเลยครับ
อืมเพราะว่าเราเป็นลูกค้าประจำนั่นเองนะคะก็เลยก็ติดตามตลอดเลยนะคะอ่ะแล้วในโซนเหตุการณ์ประทับใจเริ่มจากคุณพี่ผู้หญิงก่อนแล้วกันอ่ะโซนคุณพี่ผู้หญิงเชิญค่ะไมค์ด้วยค่ะความประทับใจต่างๆที่เราได้เข้าไปช่วย
ก็ครับ ใช่ครับ
เป็นเกี่ยวกับเคสไหนที่ได้ไปช่วยแล้วประทับใจนะคะ
ก็ประทับใจทุกเคสอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างอุบัติเหตุอย่างเงี้ย ถ้าเราได้ไปถึงก่อนได้ช่วยแล้วก็ได้ประสานงานกับหน่วยต่างๆแล้วก็ส่งถึงโรงพยาบาลโดยปลอดภัยเราก็จะมีความรู้สึกที่
อืม
มีความปิติในใจแล้วก็อะไรเงี้ยค่ะ
อืม มันปลื้มสาร
ใช่ค่ะ
อะดรีนาลีนมันหลั่งอะนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าในการทำบุญ คือ เห็นผู้ประสบเหตุตรงหน้าเนี่ยแล้วได้ช่วยนะคะของคุณอลิสาเขาก็บอกว่าสารอะดรีนาลีนมันหลั่งค่ะคือมันปลื้มมันปิตินะกลับบ้านนี่โอ้โหบางคนนี่ก็คือเราได้ช่วยแล้วเขารอดชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆเลยใช่ไหม
แต่ต้องช่วยเป็นนะครับต้องช่วยเป็นด้วยครับ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องช่วยเป็นด้วย
นี่ไง
ครับข้อสำคัญครับ
อ่ะแล้ว กำลังจะถามพี่อาทิตย์ค่ะและในการช่วยแต่ละครั้งพี่อาทิตย์ผู้ช่วยของพี่หรือว่าพี่ลงมือปฏิบัติเองเลยต้องมีน้องช่วยด้วยไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีลูกฐานอยู่จำนวนเยอะอยู่
ค่ะ
ก็ผมก็จะเป็นผู้ดูแลและควบคุม
อืม
ให้ลูกฐานได้ปฏิบัติการครับ
ให้ช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกฐานมีไม่กี่คนผมก็จะลงมือเองครับ
ค่ะ แล้วในโซนความประทับใจในเคสแต่ละเคสล่ะคะ
ก็
เท่าที่ผ่านมา
มีประทับใจอยู่เคสหนึ่งครับที่ ผมไปเจอเหตุที่จรัญ
ค่ะ
สนิทวงศ์ซอย 3
ค่ะ
ครับแต่นี้เป็นเคส
เป็นเคสอะไรคะ
ผู้หญิงถูกรถยนต์ชนแล้วก็ทับอยู่
อืม
ทับ ทับร่างอยู่ข้างใต้รถนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่อย่างนั้นนานครับพอดีผม
ไม่มีคนช่วยเลย
มีแต่คนมุงดูครับ
นี่ไง
ครับพอดีผมมาถึงผมก็ บอเรียกทางศูนย์วิทยุ
อืม
ให้เรียกรถมารับแล้วก็มาช่วย
เพราะว่าในการที่จะช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บนะท่านผู้ชมในเหตุว40หรืออุบัติเหตุทางรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นเหตุเนี่ยนะคะ จะช่วยบุ่มบ่ามมันก็กระไรไม่ได้นะคะมันต้องเรียนรู้ผ่านวิธีกรรมมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ขอยังมุงก็พอครับการมุงนี้ทำให้คนตายเยอะมากครับเรื่องจริง
เพราะว่าอะไร
อากาศครับผม
ท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
ก็คือในโซนของว่าถ้า
เรียนรู้ข้อแรก
เวลามีเหตุนะคะอย่ามุงค่ะเพราะว่าเวลาคนเจ็บนอนอยู่ด้านล่างแล้วคุณมุงกันใหญ่เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าคุณก็ไม่กล้าช่วยเหมือนกันในลักษณะบางคนก็กลัวเลือดนะคะแล้วคุณไปมุงเขาขาดอากาศนะคะยังไงก็ต้องฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านแล้วค่ะว่าเจอเหตุแม้คุณช่วยไม่ได้กลัวเลือดหรืออย่างไรโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์อะไรบอกก่อน
ดีกว่าครับ
ที่
1554
1554นะคะท่านผู้ชมก็ต้องฝากเบอร์นี้ที่เน้นบ่อยๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้จดไว้มันเป็นเบอร์ที่เขาเรียกว่าเบอร์สำคัญนะคะ นอกเหนือจาก191แล้วเนี่ยก็คือเป็นเบอร์1554นี่แหละค่ะที่จะสามารถช่วยชีวิตท่านได้ในเวลากรณีเหตุฉุกเฉินของพี่สายมั่งค่ะพี่สายกรณีเหตุประทับใจมีอะไรมั่งบอกน้องหน่อยสิ
สะพานพุทธครับคือวันนั้นผม
เป็นเหตุอะไรเอ่ย
ไม่ใส่เสื้อแต่แต่งตัวธรรมดาไป
เอาค่ะ
แล้วมีคนท้องจะโดดน้ำจากสะพานพุทธครับ แล้วผมเขาโดดลงไปแล้วครับ
แล้ว
แล้วตัวผมไปฟ้ามือได้ครับ
โอ้
นั่นคือเหตุการณ์ที่ผมประทับใจครั้งแรกที่จำมาจนวันนี้ครับ
คือได้ช่วยชีวิตคนที่เห็นต่อหน้าต่อตาเลย
ใช่เพราะแฟนผมท้องอยู่ครับตอนนั้นก็เลยทำให้ความรู้สึกว่า
อ๋อค่ะ
ถ้าเราทำอะไรไม่ดีเนี่ยแล้วเจออย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแย่มาก แล้วก็ผมก็หลังจากนั้นมาอีกไม่กี่นาทีเขาก็น้ำคำไหลแล้วก็ตั้งแล้วก็คลอดผมทำคลอดเองครับเขาทำคลอดได้ถ่ายรูปติดในเฟซของตำรวจด้วยครับ
ก็คลอดเลยนะ อ๋อหมายถึงท่านพี่สายได้ไปทำคลอดเลย
เรื่องนี้ประวัติศาสตร์ที่ ได้ ผมเคยได้เหรียญได้เหรียญครับได้เหรียญครับ
อ๋อเขาก็มี
ได้จาก สมเด็จย่าครับผมตอนนั้นนะ
อ๋อ
ครับผม
โครงการอะไรนะ โครงการอะไรนะของท่าน
ช่วยสังคมครับอันนี้เป็นของใช่ครับผมครับผมได้ครับ
พอสวใช่ไหม โอ้
ได้3 เข็มแล้วตอนนี้ <laughs> ครับผม
ยดีมากเลยเยี่ยมมากเลยค่ะทุกอย่างเลยนะคะกู้ชีวิตวชิรพยาบาลทั้งเขาเรียกว่าทั้งทำคลอดทั้งช่วยชีวิตคนนำส่งผู้ป่วยทุกเรื่องทุกอย่างสามารถได้หมดเลยนะคะแล้วก็
ครับ
ในโซนของพี่สายเขาก็บอกว่าได้ช่วยคนท้องนะคะที่ช่วงนั้นระหว่างนั้นก็คือแฟน
สองชีวิตครับสองชีวิต
สองใช่ใช่ใช่
ผมช่วยได้สองชีวิตครับ
ใช่ได้ช่วยทั้งสองชีวิตเนื่องจากว่าหนึ่งก็คือชีวิตของคุณแม่สองก็คือชีวิตของคุณลูกที่จะลืมตาขึ้นมานั่นเองอันนี้เป็นความประทับใจของพี่พี่ทั้งสามเลยนะที่แตกต่างกันในการที่จะเข้าไปช่วยแล้วในโซน ถามข้อสุดท้ายนิดนึงก็คือเวลาเข้าไปช่วยเนี่ยจะมีอะไรฝากน้องไหมกรณีที่ มีเหตุแล้วมีเลือดจะต้องสวมถุงมืออย่างไร แล้วต้อง save ตัวเองยังไงต้องบอกพี่ทรายบอกน้องๆที่มือใหม่นิดนึง
โอเคครับ ผมจะเตือนนะครับอาสาบางคนไม่รู้เลยครับว่าถุงมือเนี่ยมันมีแป้งอยู่
ค่ะ
ด้วยการใช้เสร็จแล้วไม่ล้างมือครับสีตาตาบอดหลายรายแล้วครับแล้วก็ตาเคืองตาหลายรายแล้วครับ
อ้าวอันนี้เป็นหนึ่งความรู้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผมใช่ครับก็คือแนะนำให้ว่าเมื่อใส่ถุงมือเสร็จแล้วให้คุณล้างถุงมือก่อนโดยการล้างด้วยเองน้ำเกลือของคุณเองที่ใช้ทำแผลนะครับเพราะบางคนเนี่ยพอทำเสร็จแล้วเผลอไปกินนู่นกินนี่มีสารพิษนะครับถุงมือมีสารพิษครับใช่ครับนี่คือจากโรงพยาบาลเขาวิเคราะห์มาแล้ว
อืม ค่ะ เอาเหรอ วิเคราะห์แล้วว่าถุงมื
ครับผม ว่าเป็นมะเร็งได้ครับ
อนะคะท่านผู้ชมค่ะหรือน้องๆอาสาใหม่ค่ะฟังทางนี้ค่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นความรู้ที่เพิ่มเข้ามาดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าที่เวลาที่จะต้องไปจับต้องผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่มีเลือดเขามีถุงมือจากของหมอมาให้เนี่ย
ครับผม ครับ ครับผม
เวลาทำปฏิบัติหน้าที่เสร็จ ด้านในเนี่ยเขาจะมีสารอย่างหนึ่ง
มีแป้งครับมีสารใช่ครับสารหล่อลื่นเขาเรียกหล่อลื่นทำให้มือใส่ง่ายขึ้น
สารหล่อลื่นเพื่อจะให้เราใส่ได้ง่ายนะคะ
ใช่ครับ
แล้วท่านต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะอย่าไปขยี้ตาเพราะตาจะบอดได้นะคะแล้วก็ต้องฝากไว้ถึงสำหรับน้องๆด้วยนะคะที่ไม่ทราบในกรณีดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะเชิญค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับผม เดี๋ยวขออีกข้อนึงครับผมก็คื อเวลาช่วยนะครับขอให้ ครับอย่าสนใจว่าใครเป็นอะไรครับถ้าใส่ชุดอาสาให้เขาทำงานนะครับ
อืม
อย่าไปด่าเขาเลยครับเพราะว่า
อืม
เขาช่วยสังคมทุกคนครับอย่าไปว่าเขาบางคนชอบไปด่าเขาอย่างเงี้ย
ด่าในลักษณะไหน
ด่าลักษณะว่าเฮ้ยเขาเป็นหมอคุณไม่จำเป็นครับเขามีจิตอาสา
อืม
เขาก็มีหัวใจเหมือนเราอยากให้ทุกคนได้กลับบ้านครับงั้นก็
โอ้ค่ะ
อย่าว่านะครับก็ขอให้เขาทำเขาเรียนมาเขาทำเป็นครับเขาเรียนรู้มา
อ่ะค่ะ
อย่าไปกดดันเขาบางที โทรไปแกล้งเขามั่งอย่างเงี้ยโทรแกล้งผมไปก็ไม่เจอที่เกิดเหตุก็มีครับก็มีครับ
อ่ะ ค่ะ แล้วกรณีที่ มีบางครั้งเหมือนกันที่น้องๆอาจจะหลุดไปมั่งในโซนของว่าเปิดไฟไซเรนโดยที่ไม่มีคนเจ็บอย่างนี้เรามี วิธีการนั่นเขายังไง
ก็ขอให้
ใช้จิตสำนึกนิดนึง
ครับผมขอแล้วกันเราคือคนไทยเหมือนกันครับ
<laughs> ค่ะค่ะอาจยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะหน่วยกู้ชีวิตวชิรพยาบาลจุดบ้านดินสอแล้วก็จุด ข้าวสารหรือแถวหน้าสน.ชนะสงครามเนี่ยพี่ทรายพี่อาทิตย์แล้วก็พี่อลิสานะทั้ง3ท่านที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้ซึ่งมีประโยชน์มากๆค่ะสำหรับท่านผู้ชม1554ค่ะอย่าลืมนะจดไว้ด้วยนะคะวันนี้ดิฉันณัฐมนต์ถนอมพลพร้อมกับพี่ๆทั้ง3ท่านลาไปก่อนค่ะหมดเวลาแล้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะ